สวัสดีครับผมคลิปนี้เรามาอยู่ในเกม ZULA Online Thailand นะครับจากที่ห่างหายไม่ได้เล่นมานานนะครับก็ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะโอ้โหอันนี้ก็เป็นแบบโหมดล่าค่าหัวนะฮะคือผมมีแบบว่าเป็นหัวอยู่ตอนนี้ มีตอนนี้มาเล่นกับไอบอลนะครับไอบอลเทพซ่า เอาไอบอลยิงเหรอ
เรียบร้อย
ตายห่าไปแล้วมาโอเคคือแบบแย่งนั่นแหละนะแย่งหัวดาวแล้วก็จะได้ยิงนะครับประมาณนั้นโอ้โหแย่งกันไปแย่งมานะ ตอนนี้มีกันอยู่3 คนในห้องไม่รู้ว่ามีใครจะเข้ามาหรือเปล่าข้างหน้าเลยเนี่ย
ยิงไม่โดน
โอ้นัดเดียวล่วงฮะ งอ จบเบย คือแบบล่าค่าหัวเนี่ยไอตัวที่มันเป็นหัวเนี่ยมันจะยิงแรงนะยิงแรงแล้วแม่งเลือดเยอะด้วย
อยู่ไหนวะ
เอามันเอามันเอามัน เอาได้ได้ดูเอาได้ได้
ไอ้ แม่งหนี ยิงด่ะยิงด่ะเอ้ย
มันถ้ายิงได้น่าจะเป็นแบบว่าแบบได้เกิดเหมือนเกิดใหม่เนาะ
ไอ้ตาย
ประมาณนี้ป่ะ
เคนเริ่มเข้ามาแล้ว
เอามันไม่เห็นก่อนเนี่ย เอากูยิงไม่โดนโอ้ลุมกูทำไมเอามันมี 3โอ้ 4ตัวแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้กูไปแล้ว ไปแล้วกูไปแล้ว
อ๋อมันยิงได้อ๋อมี4ตัวเฮ้ยบอลอยู่ข้างหน้ามั้งไงโบ๊ะ
โอ้โหนัดเดียวไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวไป โอ้ทำไมมันยิงแรงอย่างวะเดียนโดนหัวใช่ไหมไอ้นัดเดียวเนี่ย
เหี้ย เออ
เฮ้ย
ที่กูเห็นปลายปืนแม่งโผล่มา
โอ้โหโดนแล้วเว้ยยิงโดนแล้วว่ะ มาหำ
เออ
หำ หำ
โอ้ย
โอ้โหโดนเข้าเต็มเต็มฮะ
ได้ ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรตัวยังกระพริบอยู่เลยไอ้สัส
อันนี้มันเป็นโหมดอะไรนะโหมด shotgun นะเป็นโหมดลูกซองเล่นแต่ลูกซองกันนะฮะแต่มันมากเลยเนี่ย คือแบบไม่มี item แต่ก็เล่นได้นี่คือตัวผมแบบโล่งๆเลยนะฮะเหมือนไม่ต้องเติมสักกระบาทเดียว โอ้โหโอ้โห โอ้โห สายแอบ
เหี้ย
แล้วเนียน คือเอาว่ะไอบอลเอาว่ะ
เอาเอาละ เอาละ
บอลข้างหน้ามันไงบอล
เอาละ
กูขี้โกงดูให้เลยเนี่ยโอ้เอาว่ะเพื่อน
โอ้ย โอ้ยเกือบตาย
ไอบอลเข้าไปแล้วไอเข้าไปแล้วโอ้ยโอ้โหทรยศ ไอเลว
เกือบตาย
เหมือนแบบได้ดาวแล้วไม่กับหันมายิงเงี้ยอุตส่าห์ยิงกำลังถ่าแบบ จะไปยิงช่วย ไหนวะ ตายแล้วตายแล้วหาตัว
เจอมันเล่นลม นี่ไงเรียบร้อยโดนหัว
เฮ้ย แอบโอ้โห
เดี๋ยว โอ้โหแม่งยิงกูเล่นเหลือ 13ไอ้เหี้ย
โอ้โหมันได้มันนะ มันมาละ
ลุมยิงกูเล่นเหลือ13
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเอามันเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าเพื่อน
ได้ดาว ได้ดาวแล้ว
<laughs> เอ้
เอ้ยไอ้เหี้ยฟิวไอ้สัส
ย <laughs> ไปแล้ววะเอ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดลดที่หายกับตาย
เหี้ย
เลือดจะเพิ่มขึ้นนะถ้าไม่มีใครมายิงเราอะดูหลอดเลือดด้านซ้ายมือล่างนะฮะ เลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
เดินอ้อมทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยเอาเหรอนะเอ้ยลูกหมด โอ้โหมันจะเอาฟันลูกหมด โอ้โหดีนะยิงได้มึงจะฟันเหรอบาน
เอ้า ไอ้สัส เออ เกือบตายกูด้วยโดนฟันเกือบตาย
เฮ้ย เมื่อกี้กูเกือบตายแล้วเนี่ย นะไหนไอคนอยู่ได้ดาวอยู่ไหนวะเนี่ย
เกือบตาย
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงเรียบร้อย
ได้ดู
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ทรยศกูเลยนะมึง
ไล่ โอ้โหมึงได้ดาวเหรอเนี่ย
ทรยศกูเลยนะมึง เออ
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนขอหน่อยขอหน่อยเย้
ไอ้
เหมือนเกิดใหม่
ไอ้ตาย
มัน <laughs> เกือบตาย
หลังหลังหลังเพื่อนมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันยิงกูว่า
แปะ ตาย
โอ้โหหลังมาอีกเพื่อน ไหนแล้วใครยิงได้ไหม
ตาย
เอาโดนหัว <laughs> เย็นเอาโอ้โหเอาเรื่องมาเฮ้ยเอาเรื่องมาไอ้มดหุ่มคนนี้
เห็นเลยแม่งกระโดด เหี้ยแม่งกระโดดมาแปะเลยไอ้สัตว์
แปะอะไรแปะดูแหนมนะนี่ไงนี่ไงโอ้โหเอาเรื่องมา
ไม่เหี้ย คือแม่งเพิ่งเกิดไอ้เหี้ยแม่งกระโดดมาแปะหัวตัวดาวร่วง
ฮะ เอ้ย เอ้ยโอ้โห เย็ดเคอุ้ยโอ้โห สุดยอดเลย
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้ มาละ
นี่ นี่
เฮ้ย โอ้สุดเอาหลังไอ้เหี้ยหลังยิงได้
เอ้า เหี้ยข้างหลังกู ไอ้สัตว์เอ้ยกูดูกูยิงได้
<laughs> ยิงช่วยกันตั้งนานเนี่ย สุดท้ายแบบโอ้โหมันเอาคืนแบบบอลอยู่ไหนวะ เฮ้ยยิงเงี้ยใครได้ที่หนึ่งตอนนี้โอ้โห KDC เว้ย
ไง
แหมธรรมดาที่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไอ้สัตว์เอ้ยจะเดินอ้อมไปไหน
ฮะช่วยกันช่วยกัน โอ้ยบอลได้ว่ะบอลได้ว่ะเฮ้ย บอลบอล บอล
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้ยเฮ้ยชิบหายเลยตัดบอล
แต่ตัวกระพริบอยู่ใจเย็น ตัวกระพริบอยู่
เอ้ย เอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหช่วยยิงตั้งนาน
เฮียนี่ได้เฮียนี่ได้เฉย
ยิงกูตายทั้งนั้นไอ้เลว
เฮียนี่ได้เฉย
เอาโอ้โหตายกันหมดเลย
เออ
ไหนอะอยู่ไหนอะนี่ข้างหน้าเลย เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วโอ้มันตรงนี้ตรงนี้
ไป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 
ดาวจะกระพริบเรื่อยๆนะฮะ
ไปไปไป
เฮ้ยเนี่ย โอ้โหใครยิงได้มึงยิงได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว แล้ว อะไรนั่งแอบเหี้ยอะไร
ไอ้
แอบเหี้ยเลย
เต็มหน้าเลยเอาไอ้เหี้ยล้มล้ม กูยังไม่ได้ดาวเลยเนี่ย ตายรัวๆเลยเนี่ย
ทีหนึ่งแล้วมันของก
โอ้ใครได้ที่หนึ่งอะกูยังที่หนึ่งอยู่เนี่ย
ู
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
อ้าว
นายมันไม่ใช่เพื่อนเรา
เอา KDC ได้ดาวอ่ะ KDC ได้ดาว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลังมา เฮ้ยโอ้โหนัดเดียวตายเลยเหรอวะ
ฟิวฟิว
เช็ดเช่เอาเรื่อง
ฟิวโซฟิว เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> เดี๋ยว เฮ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม
นี่ไง
อยู่ไหนอะ ฮะ ระวังนะเพื่อน ระวังนะ
อยู่นี่ไงพ่อหนุ่ม
โอ้โหมันเอามึงแล้วป่ะ
ไอที่สองอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ที่ย่องมาไหม
ระวังให้ดีพ่อหนุ่ม
เอ้ยหลังกูอ๋อโอ้โหแรงจังวะ2 เม็ดตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังดีๆพ่อหนุ่ม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงมันไม่ตายอะไรมันหันมานัดเดียวมันร่วงเลย
เฮ้ยตรงไหน นี่กูเจอแล้วเจอเหยื่อของเราแล้ว ข้างหน้าเลย มาแล้วแล้วลูลูลูอะไรแล้วลูลูลู
เฮ้ยตัวกู เออเอา
ไอ้เหี้ยอ้า
ตายตาย
โอ้โหกูยิงได้เว้ย
ตาย เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยิงตกอันดับเลยสัส
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรวะตายอีกแล้วกู
เหี้ยนี่ยิงได้เหี้ยนี่ยิงได้อยู่ไหนละ
เฮ้ยได้ที่1วะเนี่ย KTC ยังได้ที่1อยู่
อยู่ไหนละอยู่ไหนละ นี่ไง
มา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนซอง
อันนี้อ่ะนี่เนี่ย เฮ้ยระวังใครได้อ่ะมึงระวังโอ้โหเอาเรื่องอ่ะเพื่อน
เออ
เอาเรื่องอ่ะเอาปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมปลายมันแดงแดงอย่างนั้นเนี่ยอ๋อมึงมีที่นี้แล้วเหรอ
เอ้ย
มีที่แต่งแล้วเหรอ
อ๋อกูเก็บปืนเข้ามาไอ้
อ๋อเหรอกูก็ว่าอยู่ที่อ่ะ
เก็บปืนเข้ามาไอ้
กู ว่าเวลแค่นั้นแม่งมีที่แต่งปืนแล้วกูตกใจเลย
ปืนเราแม่งเสียเปรียบเกินนะสัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนเรามันเสียเปรียบไป
เฮ้ย
นัดเดียว
เอ้ย เอ้าโอ้โหที่2ว่ะเพื่อน
โอ้
โอ้จาก
สาม
ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับกับ การเล่นโหมดซองนะครับก็เป็นคลิปที่2แล้วกันนะครับในการทำคลิป ZULA นะครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ